สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องคนเล่นของนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง กระทะเหล็ก นะครับ จริงๆมันก็แกะไปแล้วแหละ ผมก็แกะไป seasoning เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยไปเจอมานะครับของ อีเกียนะครับ ไปเจอมาเนี่ย เห็นแล้วชอบมากนะครับ มันมีใบเล็กใบน้อยน่ารักนะครับ ก็ เจอมาเนี่ยจริงๆในซีรีส์นี้เนี่ยมันชื่อ Vardagen อ่านว่า Vardagen ละมั้ง นะครับ ทั้งเซตที่เห็นเนี่ยมันมีทั้งหมด 5 ใบนะครับ แต่ที่ชอบเนี่ยคือไอใบเล็กนะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนเลย นะครับกระทะเหล็ก carbon steel ของอีเกียนะครับใบเล็กนี่ 5 นิ้ว วันนี้ไปด้วยความรวดเร็วเลยนะครับกะให้จบภายใน 10 นาที มีคนบอกมาว่าคลิปก่อนๆยาวเกิน <laughs> ครับ ก็ใบนี้นะครับ 5 นิ้ว นะครับ ใบถัดไปก็ 8 นิ้วนี่นะครับ 8 นิ้วสองใบนี้ผม seasoning ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า seasoning ไปยังไงนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนใบอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น 9 นิ้ว แต่จะเป็น 9 นิ้วที่ขอบหนา นะครับ ถ้าเทียบกับ 8 นิ้วเนี่ย 8 นิ้วจะบางครับ 9 นิ้วจะหนา น่าจะประมาณสัก 3 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง อันนี้สักประมาณนิ้วนิ้วครึ่งนะครับ หนากว่าเยอะเลย นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ seasoning จะเห็นว่ามันจะมีพวกคราบ น้ำมันโรงงานที่เขาใส่มานะครับ ทีนี้เนี่ย ไอที่ชอบเนี่ยคือไอใบเล็กนี่ ผมว่าดาวไข่ได้พอดีเลย นะครับ ข้างหลังก็มีสลักอีเกีย นะครับ แล้วก็ Made in Brazil โอ้โห ผมว่า Made in Brazil เนี่ยเท่โคตร แล้วก็ ราคานะครับ ใบนี้เนี่ย 300 บาทมีทอนบาทหนึ่ง <laughs> โคตรถูกอะนะครับ ใบใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ 500 แล้วก็ 700 อะไรประมาณเนี้ย คือหลักร้อยอ่ะ ได้กระทะเหล็ก Made in Brazil อ่ะ ผมแล้วแบบกรี๊ดมากเห็นปุ๊บนี่ก็สอยเลย นะครับ ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ ขี้เกียจแกะให้ดู ในกล่องก็มีกล่อง มีคู่มือมาอันนึง มีในนี้มี 10 กว่าภาษา ของภาษาไทยจริงๆ มีอยู่จึงหนึ่งประมาณนี้นะครับ เขาก็บอกวิธี seasoning วิธีทำความสะอาด เดี๋ยวผม seasoning ให้ดูด้วยเลย นะครับ ก็เทพมาก นะถ้าดูวัสดุก็เหล็กกระทะเหล็ก หูก็เป็นเหล็กเหมือนกัน ไอตัว ตะปูเหรอเนี่ยน็อตเชื่อมนะครับสองอันนี้ก็เหล็กเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นวัสดุเดียวกันหมดเพราะสีมันเหมือนกันหมด นะถ้าเทียบกับ ตัว carbon black steel เนี่ย ตัว carbon black steel เนี่ยตัวด้ามจับจะเป็นเหล็กหล่อไม่ใช่เป็นเหล็ก carbon steel แต่สำหรับของอีเกียเนี่ยเป็น carbon steel ทั้งเซตเลยนะครับ มีข้อเสียที่เจอนิดนึงตอนที่ seasoning มันนะครับรู้สึกได้เลยว่าด้ามร้อน นะครับต้องหาอะไรมาจับด้ามมันจะร้อนนิดนึง นะครับเดี๋ยวไปดูว่าผม seasoning มันยังไงนะครับ ครับทุกครั้งที่เราได้กระทะเหล็กมาใหม่เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยนะครับก็คือการล้าง นะครับล้างให้แบบโคตรสะอาดเลยกระทะเหล็กนะครับจะมีการเคลือบ น้ำมันมาจากโรงงานเพื่อกันสนิมนะครับเราล้างใส่ น้ำยาล้างจานหาแปรงแบบ โคตรแข็งแรงของผมใช้แปรง ลวดไทเทเนียมขัดเข้าไปนะครับทั้งหน้าทั้งหลังลวกน้ำร้อนใช้น้ำร้อนล้างนะครับ ขัดเข้าไปจนกว่าจะรู้สึกว่าโคตรสะอาดต้องใช้คำว่าโคตรสะอาดนะครับจะเป็นครั้งเดียวเนี่ยที่เราของกระทะใบนี้เลยที่เราจะใช้ ผงน้ำยาล้างจานล้าง นะพอเสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ พอเช็ดแห้งเสร็จ นะครับต้องเอาให้แห้งเลยนะครับขึ้นตั้งไฟเปิดไฟเลยครับ เปิดไฟ เผาไปรอบแรกนะครับผมเผาพอเริ่มเห็นควัน นะเผาไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มเห็นควันขึ้นมานะกระทะมันจะแห้ง นะพอเริ่มเห็นควันเราก็ปิดไฟ นะเห็นควันละ นะครับ เห็นควันปุ๊บก็เริ่มก็ปิดไฟซะแล้วก็พักทิ้งไว้ นะครับครั้งแรกเนี่ยผมเผาให้มัน พวกสิ่งสกปรกอะไรพวกนี้มันระเหยออกไปก่อนนะมันก็จะมีน้ำมันของโรงงานพอระเหยไปทิ้งจนเย็นปุ๊บ เรา อีกรอบหนึ่งนะครับ วอร์มกระทะพอกระทะเริ่มอุ่นก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงใช้น้ำมันทำกับข้าวทั่วไปนี่แหละ นะครับแล้วก็เอาทิชชู่ เช็ด ทาให้ทั่วนะครับทาน้ำมันให้ทั่วเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังด้ามจับอะไรก็ว่าไป เช็ดให้ทั่ว ดูตรงไหนมี ที่นะครับที่ยังไม่ได้เช็ดก็จัดการซะ ถูให้ทั่วไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการเคลือบน้ำมันนะครับพอเคลือบเสร็จเนี่ย เราต้องเช็ดออกให้เยอะที่สุด นะครับอย่าให้มันชื้นอย่าให้มันน้ำมันชุ่ม เอาทิชชู่ใหม่เช็ดไป เช็ดจนกว่าจะรู้สึกว่าน้ำมันออกหมดแล้ว นะครับแล้วก็เผาไฟ นะครับการเผาไฟเนี่ยพอเผาไฟไปสักประมาณสัก30 วิหรืออะไรประมาณนี้นะครับเช็ดอีกรอบ นะครับเพื่อเอาไอ้น้ำมันที่มันส่วนเกินเนี่ยออกให้หมดไม่งั้นมันจะเป็นคราบไม่สวย นะครับเสร็จแล้วก็เผาไป จนมีควันขึ้นมาจากกระทะ นะครับอีกสักแป๊บหนึ่งปุ๊บ อาจจะคว่ำก็ได้ นะครับผมก็พลิกนู่นพลิกนี่ให้มันโดนร้อนทั่วๆทั้งกระทะเพราะขอบๆเนี่ยความร้อนมันอาจจะขึ้นมาไม่ถึงนะครับแล้วก็ปิดไฟคว่ำไว้ นะครับ ทำแบบนี้นะครับสัก3รอบนะครับก็คือ seasoning ไป3รอบนะครับก็น่าจะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับเริ่มเอาไปลองทำกับข้าวดาวไข่อะไรได้เลยนะครับ ครับสรุปก็คือกระทะอีเกียเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับถ้าเทียบกับราคาเนี่ยผมว่าเจ๋งเลยนะใบนี้300บาทเนี่ยซื้อมา10ใบ แขวนโชว์เฉยๆก็หล่อแล้วนะครับ Made in Brazil อีกนะครับ วันนี้ก็ฝากกระทะอีเกียไว้นะครับลองไปหามาซื้อมาเล่นกันดูนะครับสนุกดี ครับก็ยังไงก็ฝากช่อง ของผมไว้ด้วยนะครับช่องคนเล่นของนะครับ แล้วก็จะหาอะไรมารีวิวมาเล่าให้ฟังกันบ่อยๆครับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามที่ เห็นสมควรละกัน <laughs> ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้